สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็เป็นไปด้วยความคุกรุ่นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของม็อบจะนะตอนนี้ก็ top form เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมีการบุกประชิดทำเนียบตอนนี้นั้นก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะใช้พวกไอ้คอฟออะไรเนี่ยมาสลายอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เนี่ยประชาชนทั้งหลายครับท่านได้ออกมาขอบคุณไอ้พวกขอฟออะไรทั้งอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ได้ไปสลายการชุมนุมเมื่อครั้งก่อนนั้นอาจจะกลายเป็นชนวนดอกเดียวหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นั้นกำลังเสริมมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมขึ้นมาจากภาคใต้ในการหนุนหนุนม็อบจะนะอะไรทำนองนี้นั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมชีวิตผมตื่นมาแต่ละวันนี้ก็ต้องมานั่งค้นหาข่าวครับท่านเลยข่าวที่ว่านี้แต่ละวันก็จะเจอข่าวของไอ้โบ้นะครับท่านผู้ชมประวิตรผู้ไม่รู้อะไรเลยเจ้าของถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงข่าวประชาธิปัตย์นักพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งแล้ววันแล้ววันนี้ก็ยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าความไม่เจริญรุ่งริ่งของผมนั้นมันจะย่างกายเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีแล้วนะเนี่ยเพราะว่าวันนี้พ่อของเอปารีณาก็ได้โผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกให้แปะชื่อประยุทธ์ไว้ที่ฝาบ้านได้เลยมุมมองทวีไกรคุปต์นะครับท่านผู้ชมเชื่อประยุทธ์จะเป็นนายกไปนายกไปถึงปีเจ็ดสิบนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นก็หวังว่าท่านทั้งหลายนั้นคงจะยังไม่รีบด่วนตายไปเสียก่อนนะครับท่านผู้ชมหายใจเข้าแล้วก็อย่าลืมหายใจออกส่วนทางด้านของม็อบจะนะนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อผ่านมาเมื่อไม่นานเท่าไหร่นี้เองนะเนี่ยหรือจะนานนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมระยะเวลาความนานความสั้นของเราแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนะครับหลังจากตอนนั้นธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีช่วยเกษตรตอนนี้ก็รู้สึกว่าเนี่ยคะแนนจะตีตื้นขึ้นมาขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเทียบกับประยุทธ์นั้นแล้วก็ประยุทธ์วันก่อนก็ได้ออกมาปัสสาวะนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรบอกว่าเนี่ยไม่มีเรื่องอะไรเข้าสู่ครม.อะไรประมาณนี้หรือไม่อย่างไรก็ไม่แน่ใจอีกแล้วว่านะครับแต่ว่าที่แน่ๆธรรมนัสก็บอกมาบอกว่าได้รับรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันม็อบชาวพี่น้องจะนะนั้นก็ได้ประกาศลั่นอย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้นั้นไอ้โบ้นั้นจะได้ปรากฏหัวกระบาลหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ส่งใครไปนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ครั้งก่อนนั้นส่งธรรมนัสพรหมเผ่าไปคุยนะครับหลังจากนั้นไม่นานชั่วครู่จะยังก็ได้มีการปลดไปนั้นระดับธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมสุดยอด super connection connecting อะไรนี้ยังหลุดเลยแต่อันนี้แม่มึงเอ้ยโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมโดยสุพัฒนพงษ์พงษ์มีชาวหรือมันจะไม่มีชาวนั้นไม่แน่ใจควงไอ้โบ้ครับท่านเตรียมคุยม็อบจะนะแล้วก็วอนอย่ามาสมทบเพิ่มนะเว้ยเฮ้ยรอฟังผลเจรจาก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้รู้สึกว่าชาวบ้านทั้งหลายนั้นจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมานั้นเนี่ยก็ให้ไปรอกันที่ทำเนียบอะไรต่างๆนานานั้นไม่ต้องขับรถอะไรมานะเพราะว่าจะไม่รับประกันความปลอดภัยอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้ว เออก็ต้องแนะนำให้พลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนะมึงระวังไว้อย่างดิบดีนะประยุทธ์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าเออเคยมีซิงเกิลไอ้โบ้นั่นรักทักษิณมาแล้วรอบนี้รู้สึกว่าจะมีซิงเกิลใหม่มาแล้วนะประยุทธ์เฮ้ยมึงตกข่าวไปหรือยังวะเนี่ยตอนนี้โบโบ้รักประยุทธ์นั้นอาจจะมีมาแล้วนะประยุทธ์ก็ระวังมันจะง้าไปแดกหัวกระบาลหรือไม่ก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆวันนี้เสนียดติดเตียติดกันเนียดติดฟันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยโผล่มาในจอทีวีโทรศัพท์ของผมได้อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจโดยโบโบ้ครับท่านแม่มึงเอ้ยโถไอ้โบเอ้ยเผยวันนี้ไอ้โบแล้วก็สุพัฒนพงษ์นะครับท่านผู้ชมเตรียมคุยปัญหาเรื่องม็อบจะนะหากได้ข้อเหรอสรุปจะเสนอครม.วันพรุ่งนี้แล้วก็วอนจะเดินทางมาสมทบนะครับท่านผู้ชมไอ้วอนที่ว่านี้ไม่รู้ว่าหมายถึงวอนส้นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยที่มันอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเอาไปพาดบนหัวกระบาลมันหรือเปล่านั่นไม่มีว่ะหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชม พยายามหาก็หาไม่เจอครับท่านโดยโบก็ได้บอกว่าเนี่ยอย่าเพิ่งเดินทางมาสมทบกันนะชาวม็อบทั้งหลายรอฟังผลเจรจาก่อนแล้วก็พร้อมกับบอกว่าโควิด สิบเก้า ยังวิกฤตซ้ำย้ำเป็นโครงการเอกชนต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยผมจะอ้ามากปากไปเอ้อ้าปากมากไปกว่านี้นั้นก็อาจจะทำให้ท่านทั้งหลายที่กำลังกินข้าวอยู่นั้นอาจจะประสบปัญหานะครับท่านผู้ชมกระเดือกข้าวไม่ลงส่งผลให้ต้องทิ้งไปหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นถ้าเกิดเห็นไอ้โบ้โผล่หัวไปที่ไหนท่านทั้งหลายก็ตรงจงเป็นสุขเป็นสุขเธอได้เลยนะครับท่านเพราะว่าไอ้ที่ยื่นไปเสนอผ่านไอ้โบ้อะไรประมาณนี้นั้นมันก็จะอยู่ตรงนั้นชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านหลังจากที่นายทวีไกรคุปต์นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยนักข่าวได้ไปทำข่าวนะตอนที่ไปเจอบ่อจระเข้นั้นเนี่ยแล้วก็เจอซากหัวสุนัขนะครับท่านผู้ชมไม่ได้แดกเองไม่ใช่ให้จระเข้ไว้กินเองหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเป็นหมา หน้าเซเว่นอันนี้ผมก็อยากจะร้องเพลงนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันอยากจะร้องอะไรตอนนี้นั้นก็ต้องขอให้หมาหน้าเซเว่นตัวเมียตัวนั้นหรือว่าตัวผู้ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นเป็นตัวเมียนะขอให้ไปสู่สวงสวรรค์นะครับท่านผู้ชมส่วนในตัวคนจริงนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะเนี่ยก็ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ความอวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่นั้นโผล่มาอีกแล้วครับท่านโดยนายทวีไกรคุปต์นะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลเข้ามาในจอมือถือผมแซะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่าหวังชนะถล่มทลายแลนสไลด์เหมือนยุคไทยรักไทยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ เอ็ม จี อาร์ เปลี่ยนดีกว่าไม่อยากอ่านข่าวเมื่อกี้เอออันนี้มาเดลินิวทำไมกูปัดไป โอ้ยนี่เสือปะจระเข้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแปะชื่อเบือกตูไว้เลยไอ้ไม่ใช่แปะชื่อประยุทธ์ไว้ที่ฝาบ้านได้เลยได้เลยนี่ก็ไม่ได้บอกนะครับท่านผู้ชมว่าได้อะไรได้ความอัปปีจังไรเหรอไอ้วีบอกมานะไม่ใช่มุมมองทวีไกรคุปต์นะครับท่านผู้ชมเชื่อจะเป็นนายกยาวถึงปีเจ็ดสิบโดยเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมอย่าทำเล่นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยถ้าเกิดมันอยู่เป็นนายกจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ท่านทั้งหลายกับผมนั้นไปพบเจอกันตามสะพานลอยนะครับท่านผู้ชมต่างคนต่างถือขันแล้วก็ตั้งครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะมีไอ้ตัวไหนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่ามันจะไปจดสิทธิบัตรการขอทานใส่กระสอบปุ๋ยนั้นผมก็ช่างกังวลอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านแต่ที่แน่ๆนายทวีไกรคุปต์ออกมาพูดแบบนี้นี่นะเนี่ยอาจจะหมายถึงการมีอะไรในกอไผ่หรือไม่มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านั่นก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆนั้นลูกสาวผู้แสนดีนะครับท่านผู้ชมโดยคุณลูกลากเก้าอี้พ่อคนดีแย่งไมโครโฟนนะครับท่านผู้ชมจากอธิบดีครั้งก่อนนั้นรู้สึกว่าตอนนี้อนาคตของลูกสาวของเขานั้นจะไม่ค่อยสดชื่นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านยังหาหอกหาซีนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมถล่มนายเก่าซัดเละไม่หยุดยั้งก็แนะให้ไปอยู่กับไอ้ตอหม้อนั้นได้เลยนะจะเป็นอย่างไรนี่ก็ไม่อาจแน่ใจอีกแล้วครับท่านส่วนทางด้านน้องไม้พัสราวลีนะครับท่านผู้ชมน่ารักมากมายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการเฮเกิดขึ้นครับท่านแต่เฮที่ว่านี้ส่งประกวดมาจากข่าวสดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่สื่อลอดช่องสลิมแต่อย่างใดโดยน้องไมเฮครับท่านศาลยกฟ้องฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินม็อบยี่สิบเอ็ดตุลาบอกว่าชี้ชุมนุมตามสิทธินะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องไมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไม่รู้ว่าผมจะช่วยอะไรได้นะเนี่ยก็ทำได้แค่ช่วยส่งกำลังใจนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะให้ถอดหัวใจดวงนี้นั้นส่งไปให้ก็ไม่ได้อีกครับท่านเดี๋ยวมันจะไม่มีระบบสูบฉีดเลือดนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะต้องหยุดหายใจแล้วก็รีบด่วนลงลงก็ขอให้น้องไม้แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างไม่หยุดยั้งนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมผ่านอืมเจอน้องไม้สุดแสนน่ารักไปแล้วอันนี้ก็มาเจอสุดแสนอัปปีอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยแม่มึงเอ้ยชีวิตกูจะเจริญหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆประยุทธ์ยันยกเลิกนิคมจะนะไม่ได้จ่อถกครม.พรุ่งนี้อ่าแล้วก็ชี้คนไม่เกี่ยวอย่าป่วนแล้วมึงยึดอำนาจมาหาพ่อมาไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยแต่แล้วโทษโทษโทษมันไม่มีเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมมันไม่มีก็ออกมาจากนายประยุทธ์นะครับท่านผู้เอ้ยไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ครับท่านผู้ซึ่งตอนนี้ไอ้โบ้นั้นได้แต่งเพลงแล้วนะเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่เนี่ยมึงรู้เรื่องหรือยังเนี่ยโดยแต่ก่อนนั้นรักทักษิณตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแต่งเพลงอะไรขึ้นมานะครับท่านผู้ชมอะไรรักประยุทธ์อะไรสักอย่างหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่เพลงออกมาแล้วประยุทธ์ฟังอยู่นั้นเตรียมระวังไว้ให้อย่างดีๆนะเนี่ยเดี๋ยวอาจจะประสบการณ์ซ้ำรอยได้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมผมก็ยังคงต้องเชียร์ให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นให้มันเป็นนายกต่อไปเรื่อยๆครับท่านเพราะว่าสาเหตุถ้าเกิดประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกนี้เป็นที่น่าหนักใจนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไอ้โบ้นั้นจะไปอยู่ทางไหนท่ามกลางตอนนี้กระแสการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นก็ออกมาอย่างเป็นทางการหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆชัดแล้วนั้นสองชัดครับท่านแน่นอนอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมหนึ่งก็คือชัชชาติสิทธิพันธ์ครับท่านผู้เตรียมตัวการเลือกตั้งมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมอีกชัดหนึ่งก็คือสุชัชวีนะครับที่แน่ใจกันแล้วตอนนี้ก็เข้าประชาธิปัตย์ได้ทำการเปิดตัวจากคุณองอาจค้ามไพบูลย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าผู้ว่าหมูป่าหมูเปิดอะไรเนี่ยจะมีดีอะไรหรือเปล่าที่จะมาเทียบชั้นอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ว่าหมูป่ามาลง ชิงสออะไรวะผู้ว่าพลังประชารัฐนี้นะครับท่านผู้ชมเออให้ส่งสองสามคนนี้ไปนี่มาไปช่วยหาเสียงชนะแน่นอนหนึ่งไอ้น้อมนำครับท่านผู้ที่ผมยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้มึงนั่นก็ขออภัยไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่ค่อยมีจะแดกแล้วว่ะไม่ไหวจะอวยแล้วสองศิลาเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมให้ไปยืนเฮลเฮลแล้วก็ส่งเอปรินาควงคุณพ่อทวีไปด้วยเนี่ยไปช่วยหาเสียงก็จะดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านอันนี้ผมเดานะครับท่านผู้ชมจำจากแหล่งข่าวที่อ้างอิงมานั้นก็คือตอนนี้น่าจะไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมอาจจะตัดสินใจไม่ลงหรือไม่อย่างไรนั้นเราก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ไม่เป็นที่น่าจับตามองแน่เลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ม็อบกปปสนกหวีดลอดช่องสลิมทั้งหลายแหล่นั้นเป่านกหวีดรถไม่หยุดไม่พอแม่มึงรถไอ้เทือกเอ้ยไม่ใช่รถถังโผนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางประยุทธ์จันทร์โอชาอะไรนี้มันก็ได้มายึดอำนาจอะไรประมาณนี้นะเนี่ยมีหน้าออกมาเสนอนะครับท่านผู้ชมแต่เสนอนั้นไม่รู้ว่าเสนออะไรเสนอหน้าหรือเปล่าว่าอ๋อมันยังไม่บอกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาอวยกันเองหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านสำหรับบรรดาสลิมลอดช่องทั้งหลายนั้นมึงฟังให้ดีก่อนที่มึงจะไปลอดช่องไว้เฮ้ยโดยตัวอย่างนักการเมืองโอ้ยหอกหักตัวนี้เหรอไม่ใช่บอกว่าเป็นตัวอย่างนักการเมืองนะครับท่านผู้ชมโดยเด็กไอ้เทือกครับท่านยกลูกหมีชุมพลจุลไสยนะครับท่านผู้ชมซึ่งโดนตัดสิทธิ์ตะเพิดออกไปแล้วนั้นตัวอย่างนักการเมืองโอ้โหแต่เขาไม่ได้บอกนี่เนี่ยว่าเป็นตัวอย่างนักการเมืองประเพณเอ้ยไม่ใช่พันไหนอะไรไม่ได้บอกนะครับท่านผู้ชมเออฮีโร่ของปปสสลิมลอดช่องครับท่านบุกทะลวงฝ่าแก๊สน้ำตานะครับท่านผู้ชมในขณะที่พวกนี้มันไปปิดหีบเลือกตั้งเมื่อช่วงนาตาปีนั้นบอกบุกทะลวงฝ่าน้ำตาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นั้นก็ยังได้มีกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมก็ไปทะลวงม็อบไปเทือกนี่เหมือนกันเพื่อที่จะไปเลือกตั้งครับท่านหลังจากที่เมื่อปีห้าเจ็ดนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดวันที่เก้าธันวาคมนั้นเมื่อปีห้าเจ็ดได้มีการยุบสภาไปแล้วแต่พวกหอกหักสากกระเบือนี้ก็ไม่ยอมหยุดนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้บ้านเมืองฝั่งชิปมาจนถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีแฮชแท็กผู้ว่ากทม save จะนะต่างๆนานานี้โดยถ้าเกิดประยุทธ์มันไม่ได้ขึ้นมานี่ถ้ามันไปเลือกตั้งนี่มันจะได้ไหมผมเดินไปถามป้าข้างบ้านนะป้าก็บอกว่าร้อยหนึ่งเอาบาทเดียวเลยไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ผมก็บอกป้าใจเย็นๆไว้นะด่ามันไปทุกวันนะป้า ผมไม่ชอบนะแบบนี้เออจบถูกนะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่ถูกนะก็ช่างกับแม่มันไว้ก่อนครับท่านก็เป็นตัวอย่างนักการเมืองนะครับท่านผู้ชมในภาพก็เป็นรูปถืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยที่พอใช้แล้วมันจะเสียงปุ้งปุ้งปังปังนะครับอืมก็เป็นตัวอย่างนักการเมืองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็ช่างมันไปก่อนครับท่านเล่นอีบีช่างแม่มันไปเลยก็โอ้โหแต่ละข่าวแต่ละเข่าวนี้ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเว้ยเฮ้ยอันนี้มาอีกแล้วครับท่านพลังประชารัฐปัดเคราะห์ผู้ว่าหมูป่าชิงสนามกทม ต้องคุยหัวหน้าป้อมก่อนโอ้ยหอกมึงเดินไหวเลยเวรไม่ใช่เชื่อพรรคไม่แพ้ใครนะครับท่านผู้ชมโดยแพ้ใครหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นยืมเพื่อนอะไรมานะเนี่ยหัดคืนเขาซะบ้างนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ผมก็ต้องกระแทกไปยังไอ้พวกที่ยืมตังค์แล้วไม่คืนนะครับท่านผู้ชมนับไม่หวาดไม่ไหวครับท่านแม่มึงยืมแล้วหายก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้นายวรงค์ก็โผล่หัวกระบาลอย่างที่ผมได้แถลงเรียนบอกไปแล้วเมื่อวานนั้นครับท่านฝากถึงประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมที่ผมชื่นชอบนะเนี่ยบอกว่าลั่นสมศักดิ์เทพสุทินต้องออกจากตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมนับว่าเป็นการเจียมหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนั้นกลุ่มสามมิตรนั้นถ้าเกิดรวมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรวมทั้งกลุ่มสามมิตรนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สสนะครับท่านผู้ชมแต่ขณะที่หมอวรงค์นั้นเลือกตั้งเองยังไม่มีคนเลือกเลยนะเนี่ยอุ้ยแต่มีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้องลงเลือกตั้งบ้างดูสักทีครับท่านอยากจะรู้นะเนี่ย movement แห่งความเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะยากนะมันเป็นอย่างไรก็ไม่ได้มีเขียนบอกไว้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาเลอะๆเทอะๆไม่ ไม่รู้จะอ่านไปทำไมครับท่านก็เอาเป็นว่าข้ามผ่านเลดบีมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนตอนนี้ของประชาธิปัตย์นั้นจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจทำไมกูต้องเปิดมาเจอไอ้นี้อีกแล้วว่าม็อบจะนะมีลุ้นไอ้โบ้เร่งสรุปข้อเรียกร้องชงเข้าครม.อังคารนี้ก็จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้บอกกับท่านทั้งหลายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านแต่บอกถึงไอ้บางตัวนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยรับเรื่องไปครับท่านก็รับเรื่องไปจริงๆนะครับท่านผู้ชมการปองดองนั้นก็ปองไว้จริงๆครับท่านแต่ว่ามันไม่รู้มันจะไปดองที่ไหนนั้นยังไม่มีเขียนบอกในข่าวก็ไอ้ลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้พลังประชารัฐจะประชุม สิบสี่ ธันวาคมตัดสินใจจะส่งผู้ว่าหมูป่าชิงผู้ว่ากทมหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ข่าวมันบอกมาแบบนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะหากว่าประยุทธ์หลงเข้ามาฟังรวมถึงสาวกของประยุทธ์ด้วยนั้นเนี่ยอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินเลยทีเดียวแน่มึงเอายาหม่องเอามาเช็ดตาไว้ซะน้ำตามจะได้ไหลแล้วจะได้เอาโกเต็กมาเช็ดไปใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ครับท่านแต่อันนี้บอกให้จับตาแล้วมึงไม่จับยาอะไรเวรไม่ใช่ประวิตรครับท่านควงเลขาพลังประชารัฐซึ่งประกอบด้วยเออไอ้นี่มาก่อนนะครับท่านผู้ชมธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็นฤมลพินโยสินวัฒน์เออเหรัญญิกพลังประชารัฐนี้บุกชุมพรสสพรรคไอ้เทือกครับท่านตามประกบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านโดยอันนี้อาจจะทำให้ประยุทธ์นั้นแสลงใจได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ปลดธรรมนัสออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรแล้วนะเนี่ยเออประวิตรก็ยังไม่ปลดจากการเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมนับว่าถ้าเกิดสมมติส่งสองคนนี้ลงในการเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ผมสมมติเฉยๆนะครับท่านธรรมนัสผมเผาทางนี้อีกทางหนึ่งคือประยุทธ์นั้นผมเชื่ออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าถ้าเกิดผมไปที่เลือกตั้งนี้แล้วมันไม่มีพรรคอื่นแล้วนะเนี่ยเฮ้ออย่างแรกเลยน่าจะเลือกไม่กานะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติต้องเลือกเชียร์นั้นก็ต้องเลือกเชียร์ธรรมนัสครับท่านเพราะว่าธรรมนัสนั้นไม่เคยยึดอำนาจรัฐประหารเข้ามานะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยหอกหักอ๋อไม่มีไม่มีไอ้หอกหักยังไม่มีครับท่านโอ้ยขออภัยมึงไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยอันนี้เออไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้มันพูดผิดไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์ในการไปบุกทำเนียบหรือจะ คารากระสังปักหลังหน้าทำเนียบนี้จะมีการใช้ไอ้พวกขอฟออะไรนี้มาไอ้นั่นอีกหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่สาเหตุหลักๆเลยหรือเปล่านั่นก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านที่มวลชนภาคใต้ขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้งตอนนี้นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ที่ขอฟอมันไปฉีดน้ำวันก่อนแล้วก็สลายการชุมนุมวันก่อนหรือไม่อย่างไรนั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านว่าจะมาไล่กันได้หรือเปล่าแล้วก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนั้นเนี่ยถามเฮ้ยไอ้ลุงกำหนัดใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่บอกไอ้เทือกไม่มึงหายไปไหนวะเนี่ยหายหัวกระบาลไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีประชาชนทั้งหลายนั้นแห่คิดถึงนายสุเทพเป็นอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวบอกว่าเฮ้ยไอ้เทือกแล้วก็ไอ้พวกนกหวีดเนี่ยมึงหายหัวกระบาลไปไหนวะเนี่ยไม่ออกมาเป่านกหวีดเหมือนกับปีห้าเจ็ดแล้วหรือที่ออกมาในการขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นการเปิดประตูลมให้ประยุทธ์มันเรียกว่ายึดอำนาจเข้ามานั่นเนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นการเตะหมูเข้าปากหมาครับท่านโดยหมามันรออ้าปากอยู่นั่นเนี่ยผมได้ยินแล้วผมก็สะเทือนใจเลยใช่ไหมวะอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่าสะเทือนใจที่ว่านี้จะเป็นการสร้างภาพหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจอย่าไปเชื่อมันนะถ้าเกิดไอ้โบ้มาฟังอยู่ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแต่อันนี้เอาอีกแล้วโว้ยประชาธิปัตย์ลุกชิงเมืองกรุงส่งชื่อสุชัชวีลงผู้ว่าเปิดตัวห้าสิบสกนะครับท่านผู้ชมหรือสภากรุงเทพนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลือกตั้งรอบที่แล้วนั้นในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนั้นแพ้ไม่มีคนเลือกครับท่านในกรุงเทพนั้นประชาธิปัตย์เรียกว่าศูนย์พันไปเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ของข่าวสำนักหนึ่งเมื่อวานนี้รู้สึกว่าได้ทำโพลนะเนี่ยว่าประชาธิปัตย์เนี่ยมันได้เคยเออสสต่ำร้อยมาแล้วประมาณสิบกว่าครั้งนะครับท่านผู้ชมหรือ แปดเก้า ครั้งแล้วไม่อาจแน่ใจครับท่านลูดหาข่าวแล้วมันไม่เจอนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรจะสูญพันธุ์ไปอีกหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้หากท่านได้ยินข่าวนี้นั้นท่านอาจจะงงงวยเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยออกมาแนะเลือกตั้งซ่อมภาคใต้พรรคร่วมรัฐบาลควรหยุดสู้กันเองนะวันไอ้เบื้อกตูโดนฝ่ายค้านล่อครับท่านไม่ไม่ใช่บอกว่าไปก็วันประยุทธ์โดนฝ่ายค้านล่อโอ้ล่อที่เหมือนลานะครับท่านผู้ชมคล้ายๆลาแต่ว่าไม่รู้ล่อแบบไหนนะเนี่ยประชาธิปัตย์โผล่หัวกระบาลแนะเลือกตั้งซ่อมภาคใต้ชุมพรสงขลาพรรคร่วมรัฐบาลหยุดสู้กันเองวันไอ้เบื้อกตูไอ้ไม่ใช่วันประยุทธ์ครับท่านโดนฝ่ายค้านล่อเป้าหาเรื่องด่าได้ชี้ยังมีโอกาสพูดคุยกันนะเนี่ยแล้วก็ประชาธิปัตย์ก็ได้ซีนเลยครับท่านโดยทั้งนี้กกตประกาศรับผู้สมัครเล่นต่างๆนานานี้ตนคิดว่านี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของวาระรัฐบาลดังนั้นการที่พรรคร่วมรัฐบาลไม่แข่งขันกันจะทำให้พรรคที่เป็นตัวแทนสามารถนำผลงานของรัฐบาลเนี่ยไปคุยโม้คุยโตได้นะครับท่านผู้ชมไปชี้แจงต่อประชาชนได้อย่างทั่วถึงอีกทั้งหากไม่ส่งแข่งขันกันประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีจะไม่เป็นเป้าล่อที่จะทำให้ฝ่ายค้านมาหาเรื่องด่าได้ทุกเวทีถ้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพรรคเดียวเขาก็จะด่าเฉพาะพรรคแมงสาบอย่างเดียวไม่ใช่เขาก็จะด่าเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเพราะพวกตนมีหน้าที่ต้องชี้แจงและหาเสียงว่าเราได้ทำงานมีอะไรบ้างในผลงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างแรกที่ผมจำได้นี้ก็คือผลงานนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นผลงานลวงเนี่ยเป็นขี้ปากหรือว่าพวกน้ำลายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจบแล้วนะครับไม่เข้าร่วมกับประยุทธ์นะครับนะครับท่านผู้ชมสมัยนายอภิสิทธิ์นั้นหลังจากนั้นก็โดนถอดจากพรรคหัว ไม่ใช่หัวหน้าพรรคไปแล้วก็ส่งนายจุลินทร์เข้ามานะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าเข้ากันได้ดีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวตามคาดนะครับท่านผู้ชมเป็นพวกเผด็จการหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวจะนะทุกคนครับท่านต่อต้านกับไอ้พวกอัปปีอจังไรอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผมจบผิดอีกแล้วเว้ย